ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับ วันนี้จะพูดถึงหลวงพ่อเงินนะฮะเหมือนเดิม แต่ว่าจะให้ดูก่อนอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะฮะหลวงพ่อเงินเนื้อดินพิมพ์ขี้ตานะฮะ ฮะพิมพ์ขี้ตานะครับ เห็นไหม พระเนื้อดินสังเกตดูไหมเพื่อนๆส่วนมากจะลงรักปิดทองเห็นไหมเพราะอะไรก็กันแตกนะฮะเห็นไหมฮะ หลวงพ่อเงินสร้างมาเยอะนะต้องบอกไว้ก่อนพระหลวงพ่อเงินเนี่ยมีอายุตั้ง หนึ่งร้อยสิบสามปีนะฮะหลวงพ่อเงินจะเยอะเยอะมากนะฮะแต่ว่าหนังสือเนี่ยเพิ่งออกมาแค่สี่สิบกว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นพระนอกตำรายังมีอีกเยอะนะฮะต้องบอกไว้นิดนึงจะมีอีกเยอะนะครับพระนอกตำรายังมีอีกเยอะนะครับ ครับเพราะว่าพระนอกตำราเนี่ยที่มีเยอะ เพราะอะไรไหมฮะพระนอกตำรามีเยอะเพราะอะไรอย่างที่บอกเพราะหนังสือเนี่ยเพิ่งสร้างมาแค่อ่าสี่สิบกว่าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะแต่หลวงพ่อเงินน่ะ อ่าร้อยกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นเยอะมากนะฮะพระนอกตำราเยอะมากอย่างเอาง่ายๆอย่างแค่หนึ่งห้าเนี้ยบางท่านจะเห็นเลยว่าพิมพ์แจกแม่ครัวก็ยังไม่เห็นกันนึกออกไหมหรือว่าพิมพ์เนื้องาแกะเงี้ยที่มาแจกเฉพาะกรรมการ ก็ยังไม่เห็นเห็นอยู่แค่ไม่กี่พิมพ์เองหรือว่าอย่างพิมพ์ พิมพ์ จอบเล็กจอบใหญ่หรือว่าหรือว่าพิมพ์ไอ้ปั๊มรอยองค์แค่นี้ที่เอามาที่เอามาลงหนังสือแต่นอกนั้นยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้ลงหนังสือนะฮะพวกนางพญาเนื้อเนื้อดินหรือเนื้อผงอะไรพวกนี้นึกออกไหมพระเจ้าห้าพระองค์อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นพระในแต่ละปีสร้างเยอะฮะยิ่งเอาง่ายๆอย่างแค่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอย่างเงี้ย โอ้โห ตั้งแต่ปีอะไรอ่ะหนึ่งสองหรือเปล่าถึงหนึ่งเจ็ดเนี่ยสร้างเกือบทุกปีบางปีนี่สร้างซ้อนก็ยังมีนะฮะ <laughs> ยุคของกับผู้ใหญ่ลีอย่างเงี้ยกับแม่ชีแม่ชีกุหลาบอย่างเงี้ยเห็นไหมจะจะโอ้โหปีปีนึงอ่ะสร้างสองสองรุ่นเลยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกเงินเนี่ยเยอะมากที่ไม่ได้ลงตำราที่บอกไงตำราเพิ่งสร้างเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีขึ้นเมื่อสี่สิบกว่าปีเองแต่หลวงพ่อเงินร้อยกว่าปีนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึง เรื่องพระหล่อโบราณกับพระปั๊มแท้ๆเป็นอย่างไรบ้างนึกออกไหมตอนนี้ที่เอามาไลฟ์กันที่เห็นอยู่นะตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆตรงเลยว่าโอ้โหแบบเป็นเป็นพระฉีดทั้งหมดเลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าโทษทีพระพระหล่อโบราณกับพระฉีดแต่ตอนนี้ที่เอามาไลฟ์ทุกวันนี้จะเป็นพระฉีดนึกออกไหมพระฉีดกับพระหล่อโบราณต่างกันอย่างไรนึกออกไหมอันนี้ผมได้ให้ให้น้องเนี่ย แนะนำให้น้องที่ต้องบอกว่าเป็น หนึ่งในตองอูของเรื่องหลวงพ่อเงินเลยนะฮะเรื่องหล่อโบราณเลยน้องศึกษาต้องบอกว่าเก่งมากต้องระดับด็อกเตอร์เลยเรื่องหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะแล้วรู้ทุกวัดด้วยไม่ใช่แค่วัดเดียวนะฮะเขาศึกษาแบบเจาะจงเฉพาะเลยแล้วพระต่างๆที่ผมได้มาเนี่ยเอามาโชว์เนี่ยองค์ครูต่างๆเนี่ยก็ได้มาจากน้องแต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีมันมีเรื่องเล่าทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะฮะแต่ละองค์ที่ได้มาเนี่ย อ่ามันมีน้องอ่าบางคนเข้ามาบอกเอ๊ะทำไมพี่คิมเอ้ยองค์ของอาจารย์ได้ง่ายจังเลยเอ๊ะทำไมเหมือนได้ง่ายจังพระต้องบอกจริงแล้วว่ายากตัวแต่ตัวพี่ได้จากน้องน้องที่ให้มาเป็นที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยเขาให้มาเป็นวิทยาทานเนี่ยเป็นองค์ครูเนี่ยเขาให้มาง่ายให้พี่ยังง่ายแต่กว่าน้องจะไปได้จากชาวบ้านมาเนี่ยยากเพราะอันนี้เป็นพระชาวบ้านหมดเลยนึกออกไหมเขาต้องทำความดีจนชาวบ้านยอมรับถึงให้มานึกออกไหมนี่เป็นพระพื้นที่ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยนึกออกไหมเดี๋ยว ยิ่งลึกไปเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็นเห็นหน้าพระนึกออกไหมและสิ่งสำคัญนะตอนนี้อยากให้เพื่อนๆได้ได้ได้เห็นก่อนเวลาเวลาดูคลิปกันเนี่ยพยายามดูนิดนึงว่าเฮ้ยพระที่เขามาโชว์เนี่ยมันเก่าจริงหรือเก่าแท้เก่าจริงหรือเปล่านึกออกไหมถ้าโลหะมันยังตึงอยู่อะสันนิษฐานได้เลยนึกออกไหมเป็นพระฉีดนึกออกไม่ใช่พระไม่ใช่พระหล่อโบราณนึกออกเป็นพระฉีดเพราะอะไรและพระฉีดกับพระพระหล่อโบราณมันต่างอะไรพูดง่ายคือการขึ้นรูปไม่เหมือนกันนึกออกไหมอ่าขึ้นรูปไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้อย่างพระฉีดอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูเป็นวิทยาทานนะฮะเดี๋ยวจะได้อธิบายไปด้วยจะเห็นภาพนะฮะเพราะตอนนี้อ่าคนเอามาไลฟ์กันเนี่ยพระพระฉีดเยอะ มันไม่ใช่พระหล่อโบราณอ่ะก็คือผมเคยถามน้องเฮ้ยเขาไม่รู้เหรอน้องบอกไม่น่าไม่น่าที่จะไม่รู้นะพี่คิมเขาต้องรู้เพราะว่าเขาไปเวลาเขาไปซื้อมาเนี่ยสามองค์ร้อยเนี่ยพระฉีดเนี่ยจะราคาสามองค์ร้อยนึกออกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองทำความเข้าใจไปนะฮะเดี๋ยวจะแนะนำให้อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าอันดับแรกเลยถ้าถ้าเราไปดูที่บอกถ้าเราไปดูแค่พิมพ์เนี่ยไหมตายไหมเนี่ยถ้าดูที่พิมพ์เห็นไหมเนี่ยคือพระฉีดเห็นไหมแล้วคมเป๊ะเห็นไหมตำหนิครบเห็นไหมพระฉีดอย่างเป็นยังไงพระฉีดเนี่ยจะเป็นพระที่เอาโลหะใหม่มาทำนึกออกไหมไม่ใช่โลหะสมัยหลวงพ่อเงินโลหะหลวงพ่อเงินร้อยกว่าปีนึกออกไหมจะมีหลากหลายวัณณะนึกออกไหมแต่พระฉีดปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลหะที่สกัดมาแล้วนึกออกไหมทองแดงก็คือทองแดงทองเหลืองก็คือทองเหลืองนึกออกไหมแล้วการขึ้นรูปก็ไม่เหมือนไม่เหมือนกันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนึกออกไหมอ่า เดี๋ยวนะดูก่อนเพื่อนๆลองดูไปก่อนนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของการอ่าว่าเวลาสร้างพระฉีดอย่างไรบ้างนะฮะจะได้รู้ว่าพระหล่อโบราณยังไงบ้างเพื่อนๆต้องเข้าใจเวลาจะดูพระหล่อโบราณของพระเงินเนี่ยต้องเข้าใจโครงสร้างเนี่ยเข้าใจโครงสร้างแล้วมันจะดูง่ายโครงสร้างของหล่อโบราณแท้ๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวมามานั่นกันเดี๋ยวนี้ไล่พระฉีดก่อนนะทีละอย่างนะฮะเดี๋ยวจะโดดไปโดดมาเดี๋ยวไล่พระฉีดก่อนเพื่อนๆดูก่อนโลหะก่อนเลยอันดับแรกเห็นไหมเนี่ยเป็นโลหะใหม่เนี่ยหรอไหมเป็นโลหะใหม่ตึงเป๊ะเนี่ยไหมเห็นไหมเนี่ย ตึงเป๊ะพิมพ์คมชัดกิ๊บเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือพระฉีด เนาะนี่คือพระฉีดลักษณะของพระฉีดเนี่ยฮะดูไว้ดีๆนะฮะนี่คือลักษณะของพระฉีดเนี่ยฮะทำคาร์บอนออกมาเห็นไหมแล้วผิววัณณะเดียวเห็นไหมเนี่ยก็ทำคาร์บอนเห็นไหม แล้ววิธีทำคาร์บอนอย่างไรเดี๋ยวนี้ผมได้วิทยาวิทยายุทธมาจากน้องอีกทีนะฮะแล้วก็เป็น น้องเนี่ยเขาก็ได้วิทยายุทธมาจากกลุ่มเซียนที่ไปซื้อมานะฮะไปซื้อเซียนแท้ๆเนี่ยเขาจะไม่ซื้อพระชาวบ้านหรอกครับเขาเอาเอาแค่ มาหลอกล่อเฉยนั่นแหละนะฮะส่วนมากก็จะซื้อพระเซียนอ่าพระพูดง่ายพระทำปลอมชั้นเซียนอ่ะ เอาไปขายทีนะฮะพระทำปลอมง่ายๆนะฮะเนี่ยเนี่ยทำคาร์บอนนะฮะทำคาร์บอนทำยังไงก็คือเขาจะมีไอ้นี่ครีม เอาครีมคาร์บอนนะฮะเอาครีมคาร์บอนทาไว้นะฮะนึกออกไหมทาครับเอาครีมคาร์บอนชโลมไปแล้วสองวันชโลมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้ไฟเนี่ยเป็นตัวเผาเพื่อทำผิวไฟด้วยนึกออกไหมมันจะได้ทำผิวไฟด้วย เร่ง เร่งแรงเร่งเบาเร่งแรงเร่งเบาอย่างเงี้ยคือทั้งสลับกันเอาไฟร้อนไฟไฟเอาไฟเร่งไฟให้มันแรงแรงเบาแรงเบาสลับกันอันนี้ผมพูดเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทานนะเพื่อนๆห้ามไปทำนะฮะห้ามไปทำนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ นะฮะห้ามไปทำนี่คือลักษณะของการสร้างคาร์บอนนึกออกไหม นะฮะลักษณะการสร้างคาร์บอนนะจะได้รู้ว่าเออ พี่คิมรู้จริงแล้วอย่างนี้ยังไงบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยนี่เขาใช้ผงธูปนะไอ้ไอ้คราบคาร์บอนเนี่ยเศษคาร์บอนเนี่ยนี่ออกไหมใช้ผงธูปมาโรยๆหรือบางครั้งก็จะใช้ผงถ่านอะถ่านถ่านถ่านที่หุงนะนึกออกไหมถ่านที่หุงอ่าเขาเรียกอะไร ถ่านที่หุง หม้อหุงข้าวอ่ะไม่ใช่ถ่านแต่ไม่ใช่เตาไฟฟ้านึกออกก็จะมีถ่านใช่ไหมใช้เตาเตาถ่านอ่ะ แล้วส่วนมากลักษณะของการสร้างพระฉีดเนี่ยมันก็คือการที่เขามีแม่พิมพ์อยู่แล้วนึกออกไหมใช้แม่พิมพ์ที่ลักษณะแบบเหมือนกับ ถ่านเตารีดเนี่ยเป็นเป็นเป็นพิมพ์เหล็กเป็นพิมพ์เหล็กก็มีพิมพ์อยู่แล้วแล้วเขาก็ใช้ ทองเหลืองทองแดงเป็นคล้ายๆก้อนลูกแก้วอ่ะคล้ายๆลูกแก้วอย่างเงี้ย ก้อนเล็กๆอ่ะ เทเข้าไปในนั้นเลย ทองแดงทองเหลืองผสมเข้าไปทองแดงทองเหลืองมั่งเงินมั่งอะไรผสมลงไปในนั้นเลย แต่มันเป็นโลหะที่สกัดแล้วไงแล้วก็เอาใช้ ใช้แก๊สเป่าเนกอะไหมเป่าเพื่อให้ขึ้นรูปเพราะฉะนั้นมันถึงมีความคมหมดเลยไงไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันถึงมีความคมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยการขึ้นรูปมันไม่เหมือนกับหล่อโบราณแล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมมันถึงคมหมดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่คือพระ พระฉีดเห็นไหมครับเห็นไหมนี่คือพระฉีดเห็นไหมไม่เหมือนกันเลยไหมอ่าองค์ที่หนึ่งนะฮะทำความเข้าใจไปอันนี้ก็พระทำโลหะไม่ถึงนะฮะเนี่ยเห็นไหมนี่ทำทำเหมือนกันตามมุ้งสวยมากเห็นไหมเนี่ย ถ้าดูพิมพ์ตายไหมเนี่ยหล่อโบราณเห็นไหมดูพิมพ์ตายเลยเห็นไหมครับเนี่ยตายทันทีเลยเห็นไหมเนี่ย ยันก้นตามมุ้งยันก้นเลยนี่ทำนะพระทำเหมือนกันนะโอเคเสียเวลาเป้าหมายคือตรงนี้อ่าดูสององค์นี้อย่างนี้นี่พระฉีดหนึ่งองค์นะครับกับพระหล่อโบราณหนึ่งองค์เห็นไหม เนี่ยอันนี้เห็นไหมยังสดอยู่นี่คือพระฉีดเห็นไหมแต่ทำผิวไฟเอาเห็นไหมครับเนี่ย ทำผิวไฟ ทำคราบคาร์บอนเอาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ชัดๆให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆเทียบเลยให้เห็นนะไหม เทียบให้ดูนะฮะเห็นไหมเห็นไหมดูก่อนนะเห็นไหม จะมีวันหน้าเดียวไหมผงคาร์บอนกับวันวันหน้าเดียวไหมเนี่ยผงธูปแล้วแต่มีความสดเห็นไหมความสดของโลหะมันไม่ได้ไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมความสดโลหะยังไม่ได้เห็นไหมแต่ที่ผมชอบคืออะไรไหมพิมพ์สวยมากเห็นไหมเนี่ย พิมพ์นี่โดนจริงเด็กสมบูรณ์พิมพ์นี่โดนเลยฮะหลงรักตรงพิมพ์เนี่ยฮะ เห็นไหมแต่โลหะมันไม่ได้เลยเลยต้องเก็บไว้ก่อนหลงรักตรงพิมพ์เนี่ยเนี่ยหรอไหมเป็นดอกไม้พลาสติกไม่ใช่ดอกไม้แท้ง่ายๆนะเนี่ย เห็นไหมดอกไม้พลาสติกอ่าเพลงพี่เต๋อมาหน่อยนะเป็นดอกไม้พลาสติกเห็นไหมเนี่ยของปลอมเลยเห็นไหมแต่นี่เทียบองค์จริงเห็นไหมเนี่ยยุบไปเนี่ยองค์จริงเห็นไหม เห็นไหม ชนวนแทงสนิทเลยเห็นไหมอ่าดูนะสององค์เห็นไหมเพื่อนๆไล่เอาให้ให้เฉลยแล้วตอนนี้เราไล่ไล่ยังไงแล้วโครงสร้างหล่อโบราณต้องมีเห็นไหมผิวไฟ เม็ดกรวดเม็ดทรายหลากหลายวันนะเห็นไหมอันนี้เป็นไงเนี่ยข้างบนศีรษะเห็นไหมครับมีทองคำผสมเห็นไหมมีทองคำผสมเห็นไหมเห็นไหมฮะเห็นไหมมีทองคำผสมด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมชัดเจนเลยจะเด็ดแล้วทำไมจะอยู่บนทองคำผสมเราต้องรู้อีกว่าโลหะวิทยาทองคำเป็นแร่เบานึกออกไหมเป็นโลหะที่เบา แต่การหลอมละลายจะช้ากว่าเขาเนกอะไหมเพราะว่าใช้ไฟที่สูงมากแต่พวกตะกั่วหรือว่าเงินทองแดงหรือว่าสังกะสีเนี่ยใช้ไฟไม่ต้องแรงมากก็ละลายแล้วเข้าใจไหมฮะอ่า เอาง่ายๆทีนี้มาเป็นหล่อโบราณมันถึงหมายถึงแตกต่างกับพระปั๊มอย่างไรอ่าแตกต่างพระปั๊มอย่างไรเดี๋ยวทวนให้พระหล่อโบราณเนี่ยเวลาขึ้นรูปเขาต้องปั้นหุ่นเทียนก่อนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นประเภทที่บอกว่ากว้างคูณยาวเท่าน้นเท่านี้น้ำหนักเท่านี้เท่านี้ไม่ได้ต้องบอกมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าการปั้นหุ่นเทียนอ่ะจะให้เท่ากันเป๊ะๆไปไม่ได้เข้าใจไหมนั่นประเด็นที่หนึ่งเลยนะประเด็นที่สอง คือเขาเอาโลหะหลากหลายชนิดจะมาชั่งตวงให้มันเท่ากันเหลืองอมเขียวอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นใครมีทองก็ใส่ทองนึกออกไหมใครมีเงินก็ใส่เงินเฉพาะ ทองเหลืองเนี่ยก็จะมีทั้งทองแดงและสังกะสีแหละนึกออกไหมมีและอีกอย่างคือมีเซียนใหญ่บางคนบอกว่าไอ้เหลืองอมเขียวเนี่ยไม่มีทองคำผสมนึกออกไหมถ้าเป็นทองคำเนี่ยของพระเงินเป็นทองคำเนี่ยทิ้งไปเลยตีเก๊แสดงว่าคุณไม่เข้าใจหลักโลหะวิทยาเข้าใจไหมครับคุณลองไปศึกษาโลหะหลักโลหะวิทยาดูนึกออกไหมทองคำ สิบสี่ เค เนี่ยบางเนื้อเนี่ย เป็นเหลืองอมเขียวนะครับบางเนื้อก็เป็นอมแดงก็มีนึกออกไหมแล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาต้องการให้เป็นอะไรนึกออกไหมเวลาเวลาการส่งออกเนี่ยเขาจะมีนึกออกไหมการส่งออกเนี่ยเขาจะมีแล้วไอ้เหลืองอมเขียวเนี่ย ของโบราณเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติกันนึกออกไหมเกิดจากธรรมชาติก็คือเขามีทองคำผสมมาด้วยแล้วเงินด้วยทองแดงสังกะสีด้วยนึกออกไหมแล้วก็โลหะชนิดต่างๆปนมาพวกนิกงนิกเกิลต่างๆปนมาแล้วมันเหลืองโดยธรรมชาตินึกออกไหมมันไม่ใช่แบบ เหลืองอมเขียวแบบปัจจุบันเหลืองอมเขียวปัจจุบันสังเกตเพื่อนๆสังเกตดูไหมโลหะตึงเป๊ะนึกออกไหมแล้วเหลืองอมเขียววันนะเดียวนึกออกไหม วันนะเดียวก็คืออะไรพระฉีดไงฮะก็พระฉีดกับพระแบบนี้ไงนึกออกไหมคมตึงไปหมดเลยไหมเนี่ยโลหะตึงเห็นไหมทำผิวไฟเนี่ย แล้วตึงไปหมดเลยไหมเนี่ยคมปิเลยเนี่ยพิมพ์สวยมากพิมพ์สวยกิ๊บเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ย ระวังไว้ดีเลย นะฮะเจออย่างนี้ระวังเลยนะเก็บไว้ได้เก็บไว้ศึกษาได้เห็นไหมพิมพ์เจ๊ะเป๊ะอยู่เลยไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่คืออะไรนี่พระฉีดนะฮะลักษณะพระฉีดเนี่ยของเซียนจะเป็นอย่างนี้เลยพระฉีดหมดแล้ววันนะเดียวเขียวอย่างเดียวเลยฮะ ก็มันองค์ตามหลักโลหะวิทยาแล้วเนี่ยมันร้อยกว่าปีเทคโนโลยีการสกัดมันไม่ดีแล้วมันจะมาเหลืองอมเขียวได้ไงเพื่อนๆลองพิจารณาดูค่อยๆ ฟังแล้วพิจารณาไปนึกออกไหมในเมื่อโลหะมันมีทั้งทองคำทองแดงสังกะสีนิกเกิลตะกั่วผสมลงไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะเป็นวันนะเดียวได้ไงนึกออกไหมไอ้ที่วันนะเดียวทุกวันนี้บอกว่าเหลืองอมเขียวเท่านั้นก็มันเป็นโลหะใหม่ไงมันก็ทำได้สินึกออกไหมมันเป็นโลหะสกัดแล้วสกัด สารปนเปื้อนแล้วนึกออกไหมทองเหลืองก็ส่วนทองเหลืองทองแดงก็ส่วนทองแดงสังกะสีก็ส่วนสังกะสีเงินก็ส่วนเงินแล้วมันมันสกัดมาแล้วไงแต่สมัยก่อนเขาไม่ได้ยังไม่ได้สกัดนึกออกไหมมันยังมีสารไซยาไนด์อีกสารหนูมาอีก เวลาฝรั่งเขามาซื้อมาเช่าซื้อพระไทยหรือว่าคนจีนมาซื้อเนี่ยเขาเอาสารเอาเอาตัวเครื่องตรวจเครื่องมือเขาเนี่ยเอาแค่ตรวจสารไซยาไนด์อย่างเดียวเลยนะรู้ป่ะเวลาเขามาเช่าหลวงพ่อเงินเนี่ยถ้ามีสารไซยาไนด์ปุ๊บโอเคเลยนึกออกไหมเออเขาเขาพูดง่ายๆเขารู้เลยว่าอันเนี้ยสารปนเปื้อนเนี่ยสมัยโบราณมันยังมีอยู่ไงเขาใช้ไซยาไนด์นึกออกไหมใช้สารไซยาไนด์เรียกเรียกง่ายๆคือสารหนูอะเวลามันสกัดทองคำมันนึกออกไหมเออ แล้วบางคนบอก โอ้โหหลวงพ่อเงินเป็นมีทองคำในปลอมเลยคุณหารู้ไหมว่าเหมืองเหมืองที่โดนปิดไปเนี่ยก็คืออยู่พิจิตรนะฮะอยู่พิจิตรอยู่พิโลกเขตติดต่อนะเพชรบูรณ์นะฮะนะฮะ โพโพทะเลหรือไงเนี่ยคุณลองไปอ่านหาข้อมูลเอานะเขตพิจิตรทั้งนั้นเลยนะฮะนึกออกไหม เออทองคำเพราะสมัยโบราณเขาใส่เกวียนนะฮะใส่เกวียนล่อนเอานึกออกไหมนะฮะทองคำสมัยโบราณเขามีเยอะเยอะมากพิจิตรมีเยอะมีทองคำเยอะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเงินสมัยก่อนน่ะมีทองคำผสมนะฮะเห็นไหมเนี่ยทองคำเป๊ะเลยที่ที่สายไหมแล้วมีเงินแล้วที่สังเกตดูไหมสนิมเพื่อนๆดูดีๆสนิมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคราบคราบไขกับสนิมเห็นไหมอันนี้อมเขียวด้วยเห็นไหมเพราะว่าสนิมทองแดงไงนึกออกไหมแต่อันนี้ขาวอย่างเดียวขาวอย่างเดียวเกิดจากก้นธูปไง ใช้ธูปที่ไหม้แล้วใส่นึกออกไหมเห็นไหมนึกออกไหมแล้วเนี่ยโลหะเขาจะมีหลากหลายชนิดและอย่างคือการขึ้นรูปเนี่ยไม่เหมือนกันการขึ้นรูปของพระหล่อโบราณเนี่ยเขาเอาโลหะหลายชนิดหลังจากเทเอาง่ายๆเริ่มแต่ต้นเลยหลังจาก ทำหุ่นเทียนเรียบร้อยเนี่ยไม่เท่าแน่นอนแล้วนึกออกไหมทำหุ่นเทียนเสร็จฟอกมูลงัวพอกมูลงัวเสร็จทามูลงัวง่ายๆผึ่งผึ่งหรือตากจนแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงมาพอกเอาดินนวลดินดินนวลดินทรายดินเหนียวผสมกันเสร็จพอกทับไว้นึกออกไหมพอกทับไว้พอพอกทับไว้เสร็จปุ๊บ ถึงมาอ่าถึงมาอ่าสำรอกหุ่นเทียนสำรอกหุ่นเทียนปุ๊บถึงเทหุ่นเทียนแต่สมัยก่อนเนี่ยไอตอนตุ๋นโลหะเนี่ยทองคำทองแดงทองเหลืองผสมกันเนี่ยมันใช้ใช้ลมไงเหมือนเหมือนพัดก็ดึงแบบเป็นดึงโยกเอานึกออกไหมใครดูดูหนังโบราณจะเห็นนึกออกไหมมันการตุ๋นโลหะให้มันหลอมละลายเนี่ย มันมันมันไม่ไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันใช้แก๊สนึกออกไหมตั้งอุณหภูมิได้แต่สมัยโบราณมันไม่ได้ไงนึกออกไหมมันเป็นที่มาที่ไปของการดูหล่อโบราณด้วยนึกออกไหมที่ต้องเล่าให้ฟังนึกออกไหมเพื่อนๆจะได้พิจารณาด้วยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นโลหะเนี่ย ถ้าตุ๋นไม่เท่ากันไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยการเทโลหะเนี่ยมันจะไม่เรียบนึกออกไหมเนื้อโลหะมันจะไม่เรียบนอกจากดูจากเบ้าพิมพ์ที่มันไม่เรียบแล้วเนี่ยมันเกิดจากตรงการตุ๋นโลหะที่ไม่เท่าเวลาเทลงไปพิมพ์มันก็ก็ก็จะไม่ชัดนึกออกไหมเข้าใจไหมพิมพ์ก็จะไม่ชัดเนี่ยเห็นไหมแล้วอย่างเงี้ยสนิมเนี่ยต้องอ่านค่าสนิมด้วยเห็นไหมเนี่ยคราบไขคราบสนิมคราบมูลงัวที่มันขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลยนี่อมอมเขียวด้วยเห็นไหมเนี่ยอมเขียวด้วยแล้วสังเกตดูว่าคราบ คราบสนิมหรือคราบไข่แท้ๆเนี่ยเขาจะไม่ด้านเห็นไหมเนี่ยด้านแข็งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยด้านแข็งแต่ของแท้ๆของเขาเห็นไหมเนี่ยอมเขียวเห็นไหมเนี่ยอมเขียวเห็นไหมเนี่ยแล้วหลังเขาเนี่ยจะไม่ตึงเป๊ะไหมจะเรียบ หลังเขาเนี่ยไหมเหมือนยางโลหะหมดแล้วแล้วมันจะไม่คมไม่คมเป๊ะเอาง่ายๆเห็นไหมเนี่ยเทียบเห็นไหมเนี่ย นี่คมอยู่เป็นลอนเลยไหมเนี่ยโลหะตึงเป๊ะเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือทำผิวไฟมาเนี่ยเร่งไฟอ่อนไฟแก่ทำผิวไฟนะหลังจากทาครีมคาร์บอนแล้วนะไอ้พวกเกล็ดกระดี่บางครั้งก็จะทำคือตอนนี้เพื่อนๆต้องรู้หมดเลยว่าเกล็ดกระดี่แท้เกล็ดเกล็ดกระดี่ปลอมเป็นยังไงฮะเพราะว่าเกล็ดกระดี่ปลอมเนี่ยมันก็ใช้พวกบุ้งตะไบบุ้งตะไบเป็นตะไบบุ้งโบราณลองไปหาดูแล้วกันนะฮะ แทงเอาแทงเสร็จปุ๊บก็เร่งไฟเอาแล้วมันก็เกิดเกล็ดกระดี่แล้วนึกออกไหมเนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจเอานึกออกไหมหรือรอยตามุ้งเนี่ยบางครั้งมันก็ใช้ ใช้อ่าหุ่นอ่าเขาเรียกอะไรใช้เทียนนิดนึงแปะ แปะแปะผ้าผ้าขาวลงไปใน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 แบบเลย นึกออกไหมแล้วก็เทไปเทโลหะไปเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดตามุ้งอีกคือเพื่อนๆต้องพิจารณาอีกระหว่างตามุ้งแท้กับตามุ้งปลอมอีกนะต้องทำความเข้าใจไปแต่มันไม่ได้ยากหรอกฮะมันไม่ได้ยากเหมือนคุณขับรถแรกๆอ่ะ แรกๆมันก็ยากหน่อยเนาะกะคำนวณไม่ถูกเนาะแต่ขับไปนานมันก็คล่องเห็นไหมจากสองมือกลายเป็นมือเดียวได้ไหมเหมือนกันการดูพระหล่อโบราณไม่ได้ยากนึกออกไหมไม่ได้ยากแล้วมันจบเลยดูแล้วจบเลยนะ ถ้าโลหะไม่ถึงก็คือจบละพระหล่อโบราณนะนึกออกไหมแต่พระใหม่ปัจจุบันต้องจำตำหนิแล้วมันยังปลอมง่ายอยู่ไงนึกออกไหมเนี่ย เนี่ยความสดมันไม่ได้ไหม เห็นไหมครับ เนี่ยคาบไข่ก็ไม่ได้ไหมเนี่ย เห็นไหมอีกอีกองค์ขาวอย่างเดียวเลยแต่อีกองค์เห็นไหมมีคราบไขและมีสีเขียวด้วยคือสนิมแดงสนิมไงสนิมเกิดจาก ทองแดงฮะเป็นสนิมเขียวขึ้นมาด้วยเห็นไหมเนี่ยแล้วคราบคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยมันมีชีวิตกว่าง่ายนึกออกไหมฮะเนี่ยไหม เนี่ย มันจะไม่ไขแห้งไขดิบฮะนึกออกไหมไม่ไขดิบแล้วแต่โลหะมันสดมากเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆดูไว้เนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้ระบาดมากนะฮะไอ้ที่เอามาไล่ๆกันสมมากมันเป็นพระปั๊มเนี่ยปั๊มปั๊มอย่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนึกออกไหมฮะมันเป็นพระวันหน้าเดียวเป็นโลหะใหม่เอามาทำนึกออกไหมฮะเพื่อนๆก็จะดูยากนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์ยังไม่ถึงไงแต่ให้ให้ดูหน้าพระไว้เพราะว่าน้องบางคนคุณจิตติมาหรือไงเขาเขาทำปุ๊บเนี่ยเขาให้พ่อเขาดูด้วยบอกเอ๊ะทำเขาพ่อเขาชมมาบอกเออพระพระของอาจารย์คิมเนี่ยหน้าพระสวยมากนึกออกไหมเออหน้าพระสวยแล้วเก่าจริงอะไรเงี้ยแต่ของคนอื่นมันทำไมดูไม่สวยเลยก็มันพระฉีดไงฮะพระฉีดพระทำผิวไงมันก็เลยยังมีความสดมันดูจะแข็งนะมันดูแข็งเป็นพระสดอยู่ฮะพระสด พระสดสดมาทำไงฮะนึกออกไหมมันจะดูแข็งนึกออกไหมฮะ มันเป็นเหล็กยุคใหม่อ่ะมันไม่ใช่เหล็กโบราณเนี่ยมันไม่ใช่โลโทษทีไม่ใช่โลหะไม่ใช่โลหะโบราณเนี่ยเป็นเป็นโลหะยุคใหม่นะฮะมันจะแข็งนึกออกไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าดูพิมพ์เนี่ยจบเลยเห็นไหมครับเซียนบางคนยังไม่ยังไม่เอาเหลืองอมเขียวอย่างเดียวยังไม่เข้าใจเรื่องโลหะวิทยาเลยไอ้เหลืองอมเขียวนะมันมีทององค์ประกอบนะฮะเข้าใจไหมฮะบางคนบอกถ้าเป็นทองมีทองผสมตีเก๊เลยไอ้เหลืองอมเขียวเพื่อนๆลองไปอ่านหาข้อมูลดู สิบสี่ เค เนี่ยมันจะสามารถจะทำให้อมแดงเป็นเขาเรียกพิงโกได้หรือว่าเป็นเอ่อ red gold ยังได้เลยนึกออกไหมเออนึกออกไหมหรือเหลืองอมเขียวก็ได้นึกออกไหม yellow yellow gold นึกออกไหมได้หมดเลยนึกออกไหม สิบสี่ เค แปด เค อะไรเงี้ยลองไปดูเหอะมันมีทองคำเงิน ทองคำเงินแล้วก็ทองแดงผสมนึกออกไหมทองคำเงินและทองแดงผสมนึกออกไหมคือยังไม่เข้าใจเรื่องโลหะวิทยาเลยว่าบอกไม่มีทองถ้าทองปลอมก็ไอ้ที่มาทำเหลืองอมเขียวนะมันต้องมีทองต้องคำปลอมเออเขาเรียกต้องมีทองคำแท้ผสมไปด้วยทองคำเงินนึกออกไหมทองแดงแต่ที่พวกคุณไม่มีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าของคุณเป็นโลหะใหม่ไงนึกออกไหมเออคุณก็ไม่มีทองผสมสิก็เป็นโลหะใหม่ไงแล้วคุณจะหาพระแท้บอกว่าพระแท้คุณหาคุณก็ไม่ค่อยได้อีกเพราะอะไรเพราะมันไม่มีให้คุณมาโชว์นึกออกไหมเออคุณก็เลยเอาเล่นเอาของสามองค์ร้อยมาโชว์กันนึกออกไหมผมเข้าใจนะเออเอาสามองค์ร้อยมาโชว์กันแล้วมาโอ้มาพูดซะต้องดูตำหนิอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงมันมันเป็นพระฉีดแต่ไม่ใช่พระพูดง่ายๆอายนะ คนเขาเป็นจอมยุทธเขาดูออกระหว่างพระฉีดกับพระหล่อโบราณเนี่ยเขาดูออกนะฮะ นะฮะดูออกยิ่งน้องผมนี่โหระดับแบบด็อกเตอร์เลยหลวงพ่อเงินเลยฮะ ดูรู้ทันทีเลยว่าอันนี้พระฉีดไม่ต้องลงกล้องนะเขาดูแบบไม่ต้องลงกล้องจะรู้เลยว่าเนี่ยเป็นพระฉีดนะไม่ใช่พระหล่อโบราณนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะคือคนที่เขาเล่น เขาเรียกเขาดูพระจริงๆอ่ะเสือซุ่มอ่ะนึกออกไหมเขามีเขามีจอมยุทธอยู่แต่เขาไม่โชว์ตัวเขาเรียกไม่หิวแสงนะเขารู้อยู่ว่าไหนพระจริงไม่จริงที่คุณโชว์กันเนี่ยนึกออกไหมต้องอายคนกลุ่มนี้ด้วยยังมีนะฮะยังมีอีกหลายหลายคนนะฮะ ที่เขารู้เรื่องหล่อโบราณแท้ๆเป็นยังไงฮะแต่เขาไม่เผยตัวมาเองนึกออกไหมฮะนะครับเนี่ยให้ดูไว้เนี่ยเห็นไหมสนิมแท้สนิมปลอมเป็นยังไงนะครับโอเคไหม วันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนไม่มากก็น้อยนะฮะให้ให้เป็นวิทยาวิทยาทานไปนะฮะแล้วก็ ฝาก ให้ความรู้กับคนที่เขาเล่นนักสะสมมือใหม่ด้วยนะฮะฝากแชร์ฝากให้คนอื่นได้ได้ความรู้ด้วยนะฮะเขาจะไม่โดนเหมือนเรานะฮะนะฮะให้เขาได้ความรู้ไปด้วยเป็นการสละ ความหวงกั้นกิเลสที่มีอยู่ในตัวเราไม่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 เป็นว่าคิดว่าตัวตัวเรารู้คนเดียวแล้วเราจะเก็บหลวงพ่อเงินได้คนเดียวพระแท้เชื่อผมเถอะครับพระดีๆเนี่ยเขาจะเลือกอยู่คนดีนะฮะถ้าคุณไม่ใช่คนดีจริงเนี่ยคุณไม่มีทางได้หรอกครับเชื่อผมนะฮะนะฮะ นะครับถ้าพระดีๆยังไงก็อยู่กับคนดีนะฮะแล้วใครที่จะเอาส่งพระให้ผมดูนะดูขอให้เก็บนะฮะนะฮะถ้าดูแล้วเพื่อขายอย่างเดียวแล้วส่งให้ผมดูเรื่อยๆอ่ะอย่าอย่าทำอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยมีคนส่งให้ดูเยอะ ถ้าคนไหนเอาดูแล้วเก็บผมก็โมทนาด้วยแต่บางคนโอ้โหส่งให้ดูเต็มไปหมดเลย แต่ทำเพื่อจะเอาไปขายผมไม่เห็นด้วยนะฮะพระดีๆไว้กับคุณดีนึกออกไหมของดีๆเก็บไว้อย่าไปขายอย่างเดียวนึกออกไหมคุณไปขายอย่างเดียวคุณก็เข้าทางเซียนนึกออกไหมนึกออกไหมคือคนเราถ้าจะขายได้เนี่ยยังไงมันก็ขายได้นึกออกไหมมันเป็น demand supply ผมยังชอบหาชอบแลกพระอยู่เลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้หรอกนึกออกไหมแต่เพียงแต่ว่าโอ้โหไม่ใช่เป้าหมายของคุณคุณไม่ทำงานแล้วคุณว่ามุ่งจะขายพระอย่างเดียวผมว่าไม่ใช่แล้วทำงานหลักไปนึกออกไหมเล่นพระเป็นพุทธคุณไปสะสมพุทธคุณไปนึกออกไหมฮะนะฮะ นะครับโอเคเนาะวันนี้แค่นี้พอนะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ